เอาละเอาละเอาพอหอมปากหอมคอ มามหาลัยเราก็ว่าเอ้ยต้องเจอสาวๆแน่ละอ่าก็เจอจริงๆอ่าโอ้ที่นั่งอยู่นี่รุ่นๆกันทั้งนั้นโอ้อะไรนะเกินร้อยอ๋อสาวเหลือน้อยบ้าบอนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ใหญ่ด้วยนะครับอ่ามาใครอะพี่ใหญ่มาคนขับรถอ่าคนขับรถนะสวัสดีพี่โจ้ด้วยนะครับสวัสดีครับแหมนะฮะโอ้โหวันนี้ตอนแรกก็ว่าเฮ้ยตื่นเต้นนะเป็นยังไงงานนี้เราไม่เคยร้องในมหาลัยเนาะมหาลัยตัวเองยังไม่ร้องเลยมาร้องมหาลัยมาที่นี่แหละที่นี่ทีเดียวจ๋าย้ายเลยให้นี่ให้หนูจบเถอะให้มันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปอ๋อปอโทนะครับได้ครับนี่เรียนยังติดเอฟพละอยู่เลยให้หนูเรียนปอโทแล้วมีพละแล้วนะโอเคครับโอเคมีแต่ภาระนะมีแต่ภาระสิแม่เฮ้ยแม่ได้ไงล่ะพี่สาวเฮ้ยมาที่นี่มาที่นี่จะเป็นแม่เป็นอะไรไม่ได้เราต้องเป็นพี่สาวเท่านั้นอ่าพี่สาวยายพี่สาวแม่เนี่ยเขาเรียกว่ารักไงเลยหยอกอ่าหยอกหยอกหยอกใครอะไรนะ <laughs> โอเคฮะอ่ะเดี๋ยวไปขยับจังหวะกันสักนิดหนึ่งครับผมไปเข้ายังนะบอกทางซ้ายที่นั่งเมียไม่อยากเสียชีวิตอย่าคิดหลอกกันบอกทางซ้ายที่นั่งมันอย่าได้ฝันเอาใครมานั่งแทนเปิดประตูก็รู้แล้วนะว่ามีใครก้าวขาเข้ามาบอกเองเล็กน้อยปรับเองเล็กน้อยแค่เห็นก็รู้ขยับกี่องศาายที่นั่งเมียไม่อยากเสียชีวิตอย่าคิดหลอกกันบอกข้างซ้ายที่นั่งมันอย่าดึงดันท้าทายอำนาจเมียบอกข้างซ้ายที่นั่งเมียไม่อยากเสียชีวิตก็ช่างหันสะกดร่องรอยระดับโปรนั้นอย่าได้ฝัน เอาใครมานั่งแทน ลิปสติกของใครอายแชโดว์ของใครกิฟติดผมหรือไงลายการ์ตูนอย่างนี้นี่แฟนคลับของใครนี่เส้นผมของใครคิดว่าโมหรือไงสีบอลทออย่างนี้เธออย่านะเธออย่านะอย่ามาเล่นกับระบบนะเธออย่านะเธออย่านะชะตาชีวิตเธอจะขาด เปิดประตูก็รู้แล้วนะว่ามีใครก้าวขาเข้ามา บอกเองเล็กน้อยปรับเองเล็กน้อยแค่เห็นก็รู้ขยับกี่องศา กลิ่นน้ำหอมของใครชุดชั้นในซ่อนเอาไว้อยู่ไหนสุกไว้สุกให้พ้นไม่งั้นชะตาได้ขาดบางงานเล่นกับระบบอย่างนั้น บอกข้างซ้ายที่นั่งเมียไม่อยากเสียชีวิตอย่าคิดหลอกกันบอกข้างซ้ายที่นั่งมันอย่าดึงดันท้าทายอำนาจเมียบอกข้างซ้ายที่นั่งเมียถ้าอยากเสียชีวิตก็ช่างหันสะกดร่องรอยระดับโปรนั้นอย่าได้ฟัง เอาใครมานั่งแทน ลิปสติกของใครอายแชโดว์ของใครเก็บติดผมของใครลายการ์ตูนอย่างนี้นี่แฟนคลับของใครนี่เส้นผมของใครคิดว่าโมหรือไงสีบอลทองอย่างนี้เธออย่านะเธออย่านะอย่ามาเล่นกับระบบนะเธออย่านะเธออย่านะชะตาชีวิตเธอจะขาด